นะครับใน ฮ่องกงกำลังมีการพิพากษาแกนนำต่างๆก็ทยอยติดคุก จบหรือยังฟันธงได้เลยในฮ่องกงยังไม่จบถึงแม้ว่าแกนนำจะติดคุกเพราะว่ากลยุทธ์ที่ เกิดขึ้นในฮ่องกงตอนนี้มาจากการได้รับสนับสนุนจากตะวันตกโดยเฉพาะยุโรป หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดีเรียบร้อย แน่นอนฮะสถานการณ์ฮ่องกงคงจะวุ่นวายมากขึ้น โดยเฉพาะการได้รับการสนับสนุนจากอังกฤษการเปลี่ยนแกนนำจึงเป็นเรื่องปกติฮะที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ เราไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะครับว่าในเชิงปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้างมาเริ่มต้นที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันลง ทองคำก็พุ่ง นะครับ83ดอลลาร์สหรัฐในขณะที่หุ้นสหรัฐอเมริกานั้นก็ขึ้นแรง จากความหวังโควิด -19 ช่วยฟื้นสภาวะเศรษฐกิจ นะครับราคาน้ำมันขยับลงนะครับนักลงทุน รอการตัดสินใจของกลุ่มโอเปกและก็พันธมิตรนะครับโดยเฉพาะฝั่งของรัสเซียและก็ซาอุดิอาระเบีย หลังเลื่อนการประชุมข้อสรุปเกี่ยวกับมาตรการลดกำลังการผลิตออกไปอีก2วันส่วน Wall Street ปิดบวกนะครับ <coughs> จากความหวังนะครับวัคซีนโควิด -19 ที่จะมีใช้ เร็วๆนี้นะครับขณะที่ทองคำนั้นตอนนี้ก็ฟื้นแรงหลังจากที่สถานการณ์ ความรุนแรงในตะวันออกกลางแล้วก็แอฟริกาเริ่มดีขึ้นนะครับในขณะที่ความคืบหน้าเรื่องวัคซีนโควิด -19 <coughs> 2ผู้ผลิตยื่นแล้วนะครับขออนุมัติใช้วัคซีนโควิด -19 ใน EU โมเดอร์นาแล้วก็ ไฟเซอร์ Inc. BioNTech นะครับแข่งขันกันอย่างเข้มข้นในศึกเปิดตัวในวัคซีนโควิด -19 ในยุโรปนะครับต่างยื่นขออนุญาตจากคณะกรรมการควบคุมระเบียบสำหรับการใช้วัคซีนโควิด -19 ของเขาใน EU เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างไรก็ตามยังไม่แน่นอนว่าจะได้เริ่มวัคซีนทันภายในปีนี้หรือไม่ นะครับการยื่นอนุมัติจากองค์การการยาแห่งสหภาพยุโรปมีขึ้น1วันหลังจากที่โมเดอร์นาได้ยื่นขอวัคซีนของพวกเขา ในกรณีฉุกเฉินในสหรัฐอเมริกาและมีขึ้นกว่า1สัปดาห์หลังจากที่ไฟเซอร์และก็ BioNTech นะครับดำเนินการแบบเดียวกัน นะซึ่งปรากฏว่าวัคซีนโควิด -19 ตอนนี้อยู่ในสหรัฐอเมริกา นะครับที่ผ่านมาก็มีความพยายามจะ แถลง นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีการเอามาใช้ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดี ในฝั่งของอังกฤษก็ปรากฏว่าประกาศแล้วนะครับแถลงอนุมัติ ใช้วัคซีนโควิด -19 ของ ไฟเซอร์ เริ่มฉีดในสัปดาห์หน้า นะครับอังกฤษกลายเป็นประเทศแรกในโลกที่อนุมัติใช้วัคซีนโควิด -19 <coughs> ซึ่งพัฒนาโดยบริษัทเวชภัณฑ์ ไฟเซอร์นะครับและ BioNTech นะครับโดยเริ่มจากจ่ายวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชากรจำนวน 20 ล้านคนในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผู้คน ทั่วโลกต่างรอวัคซีนที่มีประสิทธิภาพช่วยให้ดำเนินชีวิตกลับเข้าสู่สภาวะปกติ หลังจากการแพร่ระบาดโควิด -19 ในปีนี้ทุบสถิติโลกยับเยินกล้าชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า 1.5 ล้านคน รัฐบาลอังกฤษได้ทำสัญญาซื้อวัคซีนจากไฟเซอร์จำนวน 40 ล้านโดสนะครับซึ่งเพียงพอสำหรับประชากร 20 ล้านคน นะครับโดยคณะกรรมการวัคซีนจะพิจารณาว่าคนกลุ่มใดที่จำเป็นจะต้องได้รับวัคซีนเป็นกลุ่มแรกๆตัวอย่างเช่นผู้ที่อยู่อาศัยตามสถานสงเคราะห์ เจ้าที่สาธารณสุขผู้สูงวัยหรือผู้ที่มีความเปราะบางเป็นพิเศษตอนนี้ก็วัคซีนมาจากสหรัฐอเมริกาฮะการขายอาวุธเนี่ย นะครับที่ว่าได้เงินกำไรสูงแล้วนะครับแต่ขายวัคซีนจากการแพร่ระบาดมีกำไรสูงมากกว่าการขายอาวุธ ในขณะที่เยอรมนีนะฮะก็ช็อกนะครับขับรถพุ่งใส่คนโดนถนนนะชนคนตายถึง5ศพ ได้รับบาดเจ็บนับ10รายเลยทีเดียว ประชาชน5คนเสียชีวิต นะครับในนั้นก็รวมถึงทารกจำนวน9เดือนนะครับได้รับบาดเจ็บราว15แล้วก็คนได้รับบาดเจ็บอีก15คนจากเหตุรถคันหนึ่งเล่นด้วยความเร็วสูงพุ่งเข้าสู่ถนนคนเดินในเมืองเทเรียนนะครับของเยอรมนี ในสิ่งที่เจ้าหน้าที่สันนิษฐานในเบื้องต้นดูเหมือนจะเป็นการลงมือโดยเจตนาอย่างไรก็ตามต่อมาพบว่าคนขับอยู่ในสภาพเมาไม้ อาจจะมีปัญหาทางจิตด้วยก็เป็นเหตุการณ์ความรุนแรงการล้มตายบาดเจ็บ ของคนจำนวนมากในประเทศเยอรมนีซึ่งเริ่มต้นมาแล้ว นะครับในสหรัฐอเมริกาก็ปรากฏว่า รัฐมนตรียุติธรรมนะฮะก็ปรากฏว่าเห็นต่างจากทรัมป์ยันไม่พบหลักฐานการโกงการเลือกตั้ง นะครับรอยร้าวนะฮะปรากฏขึ้นระหว่างสองพันธมิตร ด้านกฎหมายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ หลังจากวิลเลียมบาร์นะครับรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่ากระทรวงของเขายังไม่พบหลักฐานการโกงเลือกตั้ง อย่างกว้างขวางตามคำกล่าวอ้างของทรัมป์แต่ทางรูดอฟนะครับ จูเลียนีประกาศกร้าวจะเดินหน้าค้นหาหลักฐานต่อไป บาร์แสดงความคิดเห็นในการให้สัมภาษณ์กับ AP ไม่นานก่อนเผยว่าเขาได้เลื่อนตำแหน่งจากจอร์จ เดอร์แฮมอัยการรัฐสู่ที่ปรึกษาพิเศษ จนถึงวันนี้เรายังไม่พบเห็นการโกงในระดับที่จะส่งกระทบ ในผลการเลือกตั้ง นะครับ ดังนั้น อย่างไรก็ตามบราวน์ก็มีข้อกล่าวอ้างว่าอาจจะเป็นการฉ้อโกงอย่างเป็นระบบ และมีข้อกล่าวอ้างว่านะครับเครื่องมือถูกโปรแกรมให้บิดเบือนผลการเลือกตั้ง กระทรวงยุติธรรมกับกระทรวงความมั่นคง มาตุภูมิตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว จนถึงเวลานี้ยังไม่พบอะไรพิสูจน์เรื่องนั้นได้นะก็ทรัมป์ก็เหนื่อยละงานนี้นะครับ เสียเงินไปแล้วก่อนหน้านี้ 90 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับ ก็ 90 ล้านบาท จากการที่ไปนับคะแนนใหม่คราวนี้ก็เสียฟรี ในขณะที่โจไบเดนนะซึ่งจะเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาก็เล็งตั้งเจ้าที่ทำเนียบขาวคุมกิจการเอเชียโดยเฉพาะ นะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับมีแผนจะแต่งตั้งเจ้าที่ประจำทำเนียบขาวฝ่ายกิจการพลเรือนโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นการบ่งบอกสัญญาณความสำคัญของภูมิภาคนี้ และชี้ให้เห็นว่าผู้นำสหรัฐอเมริกาคนใหม่ เริ่มต้นมีความพร้อมจะรับมือความท้าทายต่างๆนะครับในการที่จะ สยายอิทธิพลของจีน หนังสือพิมพ์ Financial Times นะครับ อ้างข้อมูลแหล่งข่าว ใกล้ชิด ทีมงานนะฮะผ่านโจไบเดนซึ่งระบุว่าเขากำลังพิจารณาแต่งตั้งเจ้าที่ จัดการเอเชียขึ้นในฝ่ายความมั่นคงแห่งชาติ นะครับ ซึ่งสะท้อนว่าโจไบเดนเล็งเห็นความจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่สหรัฐอเมริกาต้องต่อ สานต่อยุทธศาสตร์ปักหมุดเอเชีย ซึ่งอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาเป็นผู้ริเริ่มไว้ ซึ่งก็พยายามที่จะลดอิทธิพลของจีน เพราะเกรงว่าจีนจะเป็นมหาอำนาจในอนาคตจะส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกายากลำบากต่อการทำงาน ในขณะที่กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกานะครับมีการสอบสวนการติดสินบน แลกคำสั่งอภัยโทษจากประธานาธิบดี นะครับกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกาเริ่มทำการสืบสวน มีความเป็นไปได้ที่จะมีการติดสินบนนะครับทำเนียบขาวหรือคณะกรรมการการเมืองที่เกี่ยวข้องเพื่อแลกคำสั่งอภัยโทษจากประธานาธิบดี การเคลื่อนไหวล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อช่วงสัปดาห์ท้ายๆของการบริหารประเทศของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ท่ามกลางความเป็นไปได้ที่ผู้นำสหรัฐอเมริกา จะใช้อำนาจสั่งอภัยโทษให้แก่บุคคลต่างๆที่จงรักภักดีต่อตนเอง เอกสารความยาว 18 หน้ากระดาษที่ถูกเผยแพร่โดยศาลแขวงดีซีนะครับระบุว่าหัวหน้าผู้พิพากษา นะครับเบอร์ริน โฮเวลได้พิจารณาคำร้องของอัยการขอเข้าถึงเอกสารต่างๆที่ยึดมาระหว่างการสืบสวนกรณีการติดสินบนเพื่อแลกคำสั่งขออภัยโทษซึ่งก่อนหน้านี้ทรัมป์ก็ได้อภัยโทษคนใกล้ชิดไป1ราย นะครับหลังจากที่ไปให้ปากคำเรื่องของรัสเซียแล้วก็ไม่ตรงตามข้อเท็จจริงนะซึ่งก็มีการเกรงว่าทรัมป์ก็จะมีการอภัยโทษคนใกล้ชิดเพิ่มเติมซึ่งอาจจะรวมถึงตัวเองด้วยซึ่งที่ผ่านมาทรัมป์ก็เคยบอกนะครับว่า เขามีอำนาจที่จะนิรโทษกรรมและรวมถึงการนิรโทษกรรมตัวเองด้วย ในขณะที่สิงคโปร์ไฟเขียวจำหน่ายเนื้อสัตว์จากห้องแลบ นะครับเป็นชาติแรกของโลก สิงคโปร์ นะครับอนุมัติให้มีการวางจำหน่ายเนื้อไก่นะฮะเพาะเลี้ยงในห้องแลบนับเป็นประเทศแรกของโลกที่ไฟเขียว ในทางกฎหมายแก่เนื้อสัตว์สังเคราะห์ที่ได้ชื่อว่า ทั้งสะอาด และไม่ได้มาจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแปลกดีเหมือนกันนะฮะในยุคปัจจุบันที่มีความต้องการอาหาร ทางเลือก ที่นอกเหนือจากเนื้อสัตว์ทั่วๆไปเนื่องจากผู้บริโภคหันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพนะฮะสวัสดิภาพของสัตว์ และผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมโดยจะเห็นได้ว่าเนื้อที่ทำจากพืช ซึ่งผลิตโดยบริษัท Beyond นะครับ Meat Inc. นะครับและ Impossible Food นะครับ เริ่มมีการวางจำหน่ายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตและถูกนำไปปรุงเป็นเมนูในร้านอาหารมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ดีนะครับเนื้อสัตว์สังเคราะห์ซึ่งได้มาจากการเพาะเลี้ยงเซลล์เนื้อเยื่อในห้องแลบยังคงเป็นอะไรที่ใหม่มาก และมีต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างสูง การอนุมัตินะฮะจำหน่ายเนื้อคุณภาพสูงที่สร้างมาจากเซลล์ของสัตว์นะครับ ปลอดภัยสำหรับการบริโภคของมนุษย์ถือว่าเป็นก้าวแรกของการวางจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ที่สิงคโปร์นะครับ Eat Just นะครับซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพของสหรัฐอเมริกาที่ผลิต เนื้อจากห้องแลบได้มีการแถลง ทางบริษัทเปิดเผยว่าจะนำเนื้อไก่จากห้องแลบมาวางจำหน่ายในรูป นักเก็ตก่อน โดยในเบื้องต้นได้มีการตั้งราคาไว้ที่ห่อที่50 ดอลลาร์สหรัฐนะครับอย่างไรก็ตามจอร์จเทริกนะครับหนึ่งในผู้ก่อตั้ง CEO ของ Eat Just นะครับระบุว่าต้นทุนการผลิตลดลงมามากนะครับคาดว่าเนื้อไก่จากห้องแลบจะยังคง มีราคาพอๆกับเนื้อไก่คุณภาพทั่วไป นะครับโดยบริษัทเตรียมจัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ภัตตาคารแห่งหนึ่งในสิงคโปร์เร็วๆนี้นะครับเขาตั้งเป้าหมายที่จะทำกำไรจาก การผลิตเนื้อสัตว์สังเคราะห์ภายในปี 2021 และเตรียมนำบริษัทเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ด้วย นะครับปัจจุบันมีผู้ผลิต 20 รายทั่วโลกเนี่ยที่กำลังทดลองผลิตเนื้อปลาเนื้อวัวเนื้อไก่ห้องแลบ นะครับจากห้องแลบโดยหวังจะช่วงชิง ส่วนแบ่งการตลาดเนื้อสัตว์นะครับเลือกที่จะ ธนาคารบาร์เคลย์ประเมินว่าอาจจะมีมูลค่าสูงถึง 140,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2029 นะก็ที่มาของรอยเตอร์รายงานเรื่องนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกๆนะฮะ ที่เกิดขึ้น นะในขณะที่ โจชัววองฮะแกนนำร่มเหลืองปรากฏว่า ศาลมีคำสั่งพิพากษาจำคุก 7 เดือนถึง 13 เดือน นะครับแล้วก็แกนนำอีก 2 คนในฮ่องกงสุดท้ายก็จำคุกหมด นะครับ โจชัววองแอกเนสโจแล้วก็อีแวนลัม3แกนนำนะครับขบวนการขัดขืนเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกง ถูกศาลลงโทษจำคุกนะฮะในความผิด หลายๆกระทงซึ่งรวมถึงการประท้วงต่อต้านรัฐบาล อย่างไม่ได้รับอนุญาตที่กองบัญชาการตำรวจเขต บริหารพิเศษจีนอย่างนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับบองได้รับสารภาพข้อหาความผิดจัดชุมนุมประท้วงครั้งนั้นแล้วก็ถูกศาลแขวงฮ่องกงลงโทษให้ติดคุก 13 เดือนขณะที่โจชัววองก็รับสารภาพ ผิดข้อหาเข้าร่วมชุมนุมนะยุยงปลุกปั่นนะครับผู้อื่นให้ร่วมชุมนุมก่อนติดคุกอีก 10 เดือน ส่วนลำถูกลงโทษ 7 เดือนภายหลังสารภาพในข้อหายุยง การประท้วงนั้น เกิดขึ้น 21 มิถุนายนปีที่แล้วโดยมี ผู้คนหลายพันคนเข้าไปล้อมนะครับกองบัญชาการตำรวจฮ่องกง ขณะที่พวกเขาชุมนุมเดินขบวนต่อต้านสิ่งที่เรียกว่าอ้างว่าตำรวจใช้กำลังก่อเหตุ ต่อฝ่ายผู้ชุมนุมประท้วงตลอดจนการคัดค้านกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนเปิดทางให้สู่ความผิดให้ไปดำเนินคดีในจีนแผ่นดินใหญ่ ทั้งนี้กฎหมายฉบับนี้นะครับไม่มีแล้วโดยทางการฮ่องกงยอมถอยออกไป ก่อนหน้านี้นะครับทางการถูกลงโทษจำคุกนะ จัวนะครับซึ่งปัจจุบันเธออายุ 23 ปีและวองผู้อยู่ในวัย 24 ปีลำอายุ 26 ปี เคยติดคุกมาก่อนหน้านี้แล้วในข้อหาความผิดสืบเนื่องมาจากการเคลื่อนไหวขัดขืนเรียกร้องประชาธิปไตยของพวกเขา ด้านทนายความของจำเลยทั้ง 3 ได้โพสต์ข้อความทาง Twitter ไม่นานนักหลังจากผู้พิพากษาตัดสินจำคุกพวกเขาโดยระบุว่าวองทวิตว่า มันจะไม่ใช่จุดจบของการต่อสู้นะครับเบื้องหน้าของเราคือสมรภูมิที่ท้าทายอีกแห่งหนึ่งเวลานี้เขากำลังจะร่วมสู้รบในคุกนะพร้อมๆกับผู้ประท้วงที่กล้าหาญจำนวนมากนะครับสามารถมองเห็น พวกเราได้น้อยลงทว่ามีความสำคัญมากในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและเสรีภาพสำหรับฮ่องกงนะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นโดยภาพรวม นะครับใน ฮ่องกงกำลังมีการพิพากษาแกนนำต่างๆก็ทยอยติดคุก จบหรือยังฟันธงได้เลยในฮ่องกงยังไม่จบถึงแม้ว่าแกนนำจะติดคุกเพราะว่ากลยุทธ์ที่ เกิดขึ้นในฮ่องกงตอนนี้มาจากการได้รับสนับสนุนนะฮะจากตะวันตกโดยเฉพาะยุโรป หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดีเรียบร้อย แน่นอนฮะสถานการณ์ฮ่องกงคงจะวุ่นวายมากขึ้น โดยเฉพาะการได้รับการสนับสนุนจากอังกฤษการเปลี่ยนแกนนำจึงเป็นเรื่องปกติฮะที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ ในเรื่องของอาหาร นะครับที่สามารถเอาพืชมาทำเป็นเนื้อสัตว์ได้นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจนะฮะจริงๆแล้วก็เริ่มมีกันละนะฮะเขาเรียกว่ามังสวิรัติ นะฮะที่คนที่ชอบนิยมทานมังสวิรัติก็เริ่มได้รับลิ้มรสชาตินะแต่คราวนี้ที่สิงคโปร์นำมาจำหน่ายคงจะมีรสชาติที่ดีขึ้น นะครับสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมโดยเฉพาะวัคซีนนั้นมีแนวโน้มนะครับที่จะ มีการใช้ได้เร็วทำให้สภาวะเศรษฐกิจ ดีขึ้นตลาดหุ้นดีขึ้นเพราะเชื่อมั่นเรื่องวัคซีนโควิด -19 นะครับซึ่งอังกฤษประกาศใช้ก่อนยุโรปก็จะมาใช้นะครับแต่ประเทศที่ค้นพบคือสหรัฐอเมริกาผมเคยเรียนเชิงสังเคราะห์ไว้แล้วนะครับประเทศไหนเจอวัคซีนก่อนตั้งข้อสังเกตได้เลยนะครับเขาเอาโควิด -19 มาจากไหนปีถึง2ปีก่อนหน้าที่จะเกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับอย่างไรก็ตามองค์การอนามัยโลกประเมินว่าโควิด -19 นั้น จะสิ้นสุดลงเนี่ยประมาณกลางปีพุทธศักราช 2564 นะครับแล้วก็จะมีคนตายจากโรคนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่า 2 ล้านคนเลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
วันที่ในชีวิต นั้นมีแต่คืนไร้ดาว เมื่อมองด้วยใจปวดร้าว เห็นมีแต่ความมืดมน พรหมลิขิตขีดซ้ำเคราะห์กรรมกระหน่ำต้องจำทุกทน ทุกอย่างมันดูสับสน ต่างเป็นคนไม่มีความหวัง
เหมือนทุกวันเป็นวันสุดท้าย ชีวิตไม่มีความหมาย ทนอยู่กับลมหายใจ ที่มันไร้ค่า ขอแค่เพียงโอกาสสักครั้ง ต่อเติมพลังให้แสงนำไป แม้เป็นโอกาสสุดท้ายฉันก็ยังหวัง รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้งถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อยไกลสุดไกลเท่าไร จะอยากเพียงใดต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ ยังมีหวัง
วันที่ในชีวิต นั้นมีแต่คืนไร้ดาว เมื่อมองด้วยใจปวดร้าว เห็นมีแต่ความมืดมน พรหมลิขิตคิดซ้ำ เคราะห์กรรมกระหน่ำต้องจำทุกทน ทุกอย่างมันดูสับสน ดังเป็นคนไม่มีความหวัง
เหมือนต้องอยู่เป็นวันสุดท้าย ชีวิตไม่มีความหมาย ทนอยู่กับลมหายใจ ที่มันไร้ค่า ขอแค่เพียงโอกาสสักครั้ง ต่อเติมพลังให้แสงนำไป แม้เป็นโอกาสสุดท้ายฉันก็ยังหวัง รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้งถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อยไกลสุดไกลเท่าไร จะอยากเพียงไร ต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้ง ถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อให้ไกลสุดไกลแสนไกล จะอยากเพียงไรต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ ยังมีหวัง